ในช่วงที่ผ่านมานะครับเรามักจะได้ยินชื่อชื่อหนึ่งครับที่โด่งดังมากไปทั่วโลกนั่นคือชื่อของชินโซ อาเบะว่าแต่เขาคือใครอ่ะทำไมถึงเป็นข่าวโด่งดังได้ขนาดนี้วันนี้ครับเดี๋ยวพาไปรู้จักกับเขากันกับห้าเรื่องชินโซ อาเบะที่คุณนั้นต้องรู้ให้ได้หมายเหตุเมื่อวานไปร้องคาราโอเกะมาวันนี้เสียงเลยแหบนะครับหนึ่งฮะครอบครัวของนายอาเบะนายอาเบะฮะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ชินจูกุซึ่งเกิดมาโชคดีมากเพราะว่าเกิดมาในตระกูลที่แบบมีชื่อเสียงในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางการเมืองในญี่ปุ่นในสมัยนั้นรวมกระทั่งมีอิทธิพลตั้งแต่ก่อนและหลังสมัยสงครามนู่นเลยก็ว่าได้นอกจากนี้คุณตาคุณยายเนี่ยยังไปเกี่ยวข้องกับการเป็นราชาเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนและเกี่ยวข้องกับประเทศแมนจูซึ่งทั้งสองประเทศนี้ในอดีตฮะก็ไปเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สองแน่นอนครับเมื่อตระกูลไปเกี่ยวข้องกับสงครามโลกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องจุ้งกิ้งงุ้งงิ้งอะไรตามมาหมดสุดท้ายเนี่ยก็มีการถูกจับเข้าเรือนจำบ้างอะไรบ้างและท้ายที่สุดครับก็ถูกปล่อยตัวออกมาพอถูกปล่อยตัวออกมาปุ๊บนะฮะก็ดันไปอยู่ในช่วงของสงครามเย็นต้นตระกูลเนี่ยก็เลยไปทำการเหมือนกับก่อตั้งเป็นพรรคการเมืองขึ้นมาชื่อว่าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า แอล ดี พี และตระกูลเนี่ยก็เริ่มเกี่ยวข้องกับสถานะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป๊ะเลยแต่เหมือนอยู่ได้สามปีมั้งก็เลยถูกขับไล่เพราะว่าถูกประท้วงว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นฮะถึงแม้ว่าต้นตระกูลของนายอาเบะเนี่ยนะฮะจะไม่ได้เป็นนายกแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งความพยายามฮะเพราะเขาเนี่ยก็ยังคงเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในสมัยนั้นเอาง่ายๆครอบครัวเราอ่ะปกติก็มีฝั่งปู่กับฝั่งตาใช่ไหมนายอาเบะฮะก็มีสองฝั่งเหมือนกันนี่แหละทั้งปู่ทั้งตาเลยเกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งหมดไม่ใช่แค่ปู่แค่ตานะฮะพ่อก็เป็นคือทั้งครอบครัวเลยทั้งตระกูลทั้งตี้อ่ะเกี่ยวข้องกับการเมืองหมดแล้วก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลแบบเยอะมากอ่ะในสมัยที่ครอบครัวหรือว่าตี้ของนายอาเบะเป็นนายกหรือว่าเป็นอะไรอยู่เนี่ยนะฮะนายอาเบะเองก็ยังเป็นเด็กตัวกระเปียกอยู่เลยซึ่งก็เรียนประถมที่โรงเรียนเซเกหลังจากที่จบประถมเนี่ยก็ไปเรียนมัธยมต้นและมัธยมปลายก็ที่โรงเรียนเซเกเหมือนเดิมนั่นแหละพอเรียนจบโรงเรียนเซเกเสร็จปุ๊บก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารรัฐกิจซึ่งก็จบจนกระทั่งปริญญาตรีถามว่าเรียนที่ไหนเรียนที่มหาวิทยาลัยเซเกในสาขาคณะรัฐศาสตร์พอจบเสร็จปุ๊บก็ย้ายไปศึกษาต่อที่สหรัฐและเรียนนโยบายสาธารณะที่ School of Policy Planning and Development หรือว่ามหาวิทยาลัย Southern California ซึ่งย้ายไปเรียนเนี่ยเป็นระยะเวลาเกือบสามเทอมด้วยกันเรียนจบปุ๊บก็ออกมาทำงานแล้วก็เริ่มลาออกไปสมัครเป็นข้าราชการซึ่งก็สมัครข้าราชการหลายตำแหน่งมากจัดว่าโคตรเยอะเลยของชีวิตที่แท้ทรูของนายอาเบะฮะหลังจากที่นายอาเบะไปเรียนจบมาแล้วนะครับแล้วก็เริ่มลาออกไปสมัครข้าราชการหลายตำแหน่งแล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ฮะ นายอาเบะฮะก็เริ่มเอามือของตัวเองเนี่ยมาจับต้องงานด้านการเมืองดูบ้างทำไปทำมาได้เป็นนายกฮะแล้วการเป็นนายกก็ไม่ได้ง่ายฮะเพราะว่าก็มีประกาศยุบสภามั่งลาออกมั่งแต่สุดท้ายก็ได้กลับมาเป็นอีกอยู่ดีแล้วการได้เป็นนายกก็ไม่ได้เป็นง่ายๆนะครับเพราะว่าเป็นนานมากจัดได้ว่านานที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ฮะฉะนั้นข้อสองจะบอกว่านายอาเบะเนี่ยเป็นนายกมาก่อนและเป็นนายกที่สำคัญกับไทยมากๆด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยคือหนึ่งคนฮะที่ปลดล็อกเรื่องของวีซ่าให้กับประเทศไทยคือเมื่อก่อนเนี้ยถ้าคนไทยจะไปญี่ปุ่นเนี่ยต้องขอวีซ่าขอเอกสารยุ่งยากมากปัจจุบันนี้ไม่ต้องฮะมีแค่พาสปอร์ตเล่มเดียวเนี่ยก็บินข้ามไปได้เลยง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะสามฮะเรื่องดราม่าของนายอาเบะถึงแม้ว่านายอาเบะจะเป็นคนดังเป็นนายกที่อยู่ได้นานขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็ยังถูกนักการเมืองหลายคนเนี่ยโจมตีนะครับบอกว่านายอาเบะเนี่ยเป็นนักชาตินิยมฝ่ายขวาทำงานไม่เป็นกลางมีความแบบ bias มีความลำเอียงแล้วก็ในอดีตเนี่ยเคยมีการปฏิเสธทางประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมของญี่ปุ่นหรือว่าสงครามโลกอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเองนายอาเบะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่สร้างความเสียหายในเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ถ้าใครติดตามบริษัทของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าเขาอะเคยมีปัญหากับเกาหลีใต้หรือพูดง่ายๆก็คือเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยอดีตเขาไม่ถูกกันและปัจจุบันนี้คนเกาหลีบางคนก็ไม่ชอบญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะคือไม่ชอบเลยเพราะว่าเรื่องความขัดแย้งในอดีตเนี่ยมันแรงมากมันไม่ใช่แรงธรรมดานะมันแรงแรงแหละอารมณ์แบบญี่ปุ่นไปปกครองเกาหลีแล้วก็กดขี่ข่มเหงชาวเกาหลีแบบเป็นเรื่องแบบโห ย่อยยับกว่านี้เยอะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะกดไลค์ไว้ก่อนกดติดตามไว้ด้วยนะครับสี่ฮะเรื่องราวครอบครัวคร่าวๆของนายอาเบะคนเราก็ต้องมี moment มีมุมมองอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะต้องบอกเลยว่านายอาเบะเองเนี่ยเขาก็มีครอบครัวเหมือนกันนายอาเบะเขาก็มีภรรยาเหมือนกันนะภรรยาเขาเนี่ยมีชื่อว่าอากิเอะมิซึซากิภรรยาเป็นนักสังคมสังเคราะห์นะฮะแล้วก็เป็นคนที่ดังมากเพราะว่าในอดีตเขาเป็นดีเจนะเว้ยที่สำคัญเนี่ยอากิเอะนะครับเขาอ่ะเป็นลูกประธานบริษัทผู้ผลิตช็อกโกแลตชื่อดังที่สำคัญเนี่ยเธอได้รับฉายาว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านภายในบ้านเนื่องจากว่ามุมมองทางการเมืองของนางอากิเอะเนี่ยนะครับเขามีความไม่เหมือนกับนายอาเบะเลยคือตรงข้ามอย่างมหันต์น่ะจากข้อมูลบอกนะครับว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้มีลูกแต่ก็อยากมีลูกแต่เนื่องจากว่าภาวะการเจริญพันธุ์ที่อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เลยทำให้มีลูกไม่ได้ก็น่าเศร้าเหมือนกันนะนะที่สำคัญครับนายอาเบะเองเนี่ยเขานับถือศาสนาพุทธแล้วก็ชินโตนะเป็นข้อมูลความรู้เอาไว้เรื่องที่ห้าครับเรื่องช็อกโลกนี่แหละแล้วก็เรื่องที่ เหลือเชื่อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการสังหารของเขาเมื่อไม่นานมานี้ครับเขาก็มีข่าวออกไปทั่วโลกเลยนะครับว่าเขาเองเนี่ยถูกลอบสังหารนะครับด้วยปืนนี่แหละที่เมืองนาระวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นถึงอดีตเจ้าที่กองกำลังปกป้องตนเองทางทะเลที่เกิดความไม่พอใจของนโยบายของนายอาเบะนี่แหละไม่หนำซ้ำนะฮะนายคนนี้ยังพูดถึงเรื่องของความผูกพันของโบสถ์แห่งความสามัคคีแล้วก็ขบวนการศาสนาใหม่ที่ก่อตั้งที่ประเทศเกาหลีใต้นี่แหละฮะคือ มูลเหตุจูงใจของนายคนนี้ที่แอบไปลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีหรือว่านายอาเบะนั่นเองก็ต้องบอกว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะพูดออกตรงนี้ได้หมดที่สำคัญเนี่ยนะครับทางการญี่ปุ่นเองก็มักจะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้วดังนั้นเองเนี่ยก็รู้คร่าวๆไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันนะทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวห้าเรื่องนายชินโซ อาเบะหรือว่าอดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นที่คุณนั้นต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะฮะเอาเป็นว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆฝากกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย